อ่ะเริ่มค่ะ
ทองคำเป็น ธาตุชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จัดอยู่ใน จำพวก โลหะมีค่า อย่างหนึ่งมนุษย์รู้จักนำทองคำมาทำเครื่องใช้ และเครื่องประดับตกแต่ง ร่างกาย มากกว่าห้าพันปีมาแล้ว เพราะทองคำมีสีเหลือง สุก ปลั่ง สวยงาม ไม่ หมอง ไม่เป็น สนิม และคงทน ทาว ประกอบกับทองคำที่พบ มีปริมาณ อยู่ไม่มาก จึง ยิ่งเป็นสิ่งที่มีค่าสูง ดังนี้ นอกจาก จะ ใช้ หลอทำรูป เพาะ เครื่องใช้ เครื่องประดับตกแต่งแล้วยังนำมา เป็น สื่อกลาง สำหรับ กำหนด กำหนดมูลค่า ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกับ มูลค่าของสิ่งอื่นๆด้วย โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ฉบับเสริมการเรียนรู้ เล่มแปด